การพูดแต่เรื่องดีๆ การแชร์ประสบการณ์ดีๆ ในโลกโซเชียลนั้น ถือว่าเป็นการแผ่เมตตาอีกอย่างหนึ่ง เป็นการส่งพลังบวกให้กับคนอื่น เป็นการส่งกำลังใจดีๆให้กับคนอื่น หรือจะเล่าประสบการณ์ว่าเราเคยผ่านทุกข์มาแบบนี้ แต่เราก็ยังผ่านมาได้ แบบนี้นี่แหละ ถือว่าเป็นบุญอย่างมาก เป็นวิทยาทาน เป็นธรรมทาน บางทีแล้วเขาอาจจะผ่านมาเห็นเราและมีประสบการณ์คล้ายกันพอดี เขากำลังตกที่นั่งลำบาก กำลังแสวงหาทางออก เขากำลังหาทางหลุดพ้นอยู่ แล้วเขาก็มาเจอวิทยาทานของเรา มันก็อาจจะช่วยเขาก็ได้ บางคนช่วยมาก บางคนเปลี่ยนใจที่จะไม่ทำร้ายตัวเอง แบบนี้ก็มี ดังนั้นใช้โซเชียลให้เป็นบุญ บุญง่ายๆ ไปได้ถึงทั่วโลก และเราก็จะมีความสุขด้วย แต่ก็ต้องจำไว้ว่าทำบุญอะไรก็อย่ายึดติดในบุญ อย่ายึดติดในตัวตน ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นคนทุกข์เอง เวลาเจอคนติฉินนินทา ดังนั้นเราจะต้องอิสระแม้แต่กับบุญด้วย ทำไปแล้วก็จบ ทำไปแล้วก็ถือว่าดับไปแล้ว เราได้บุญณขณะนั้นๆแล้ว ไม่ต้องมีความเป็นเราหรือมีตัวตนเข้าไปสะสมบุญ บุญเขาสะสมด้วยตัวของเขาเอง
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรักและศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ